ก็ว่าตอนซื้อไม่ได้ซื้อเยอะนะ ตอนแบกกลับก็งงๆเหมือนกันก็คิดตลอดว่าเฮ้ยมีแต่ของลูกของตัวเองไม่ค่อยได้ซื้อหรอก แต่ทำไมตอน unpack ก็งงๆกับชีวิตอีกรอบนึงตอนที่แยกกองว่าอันนี้ของแมวนี่ของคน มันมาจากไหน Japan haul สองพันสิบหก มาค่ะ เริ่ม กระเป๋าก่อนอะกระเป๋ากระเป๋ารอบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะเนาะมีถุงผ้าแน่นอน อีนี่มีเหรอจะไม่ซื้อถุงผ้าไม่ได้ฉันมีเก๊ะๆนึงเอาไว้เก็บถุงผ้าถ้าเกิดใครอยากเห็น bag collection ของเธอก็บอกแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปดู ถุงผ้า ซื้อจาก Snoopy แล้วนี่มันเป็นสายยาวๆคือปกติมันจะเป็นถุงผ้าที่แบบ เคยเคยเข้าใจว่าถุงผ้าที่มันเป็นอารมณ์แบบไซส์ประมาณนี้หูสั้นหรือไม่ก็แบบไซส์เป็นแบบ กระเป๋าคุณป้าจ่ายตลาดอย่างนั้นอ่ะกูชอบหิ้วมาก อันนี้เป็นสายยาวๆซื้อมาจาก Snoopy Museum ไป Open Ceremony มาเป้เป็นเป้ผ้าแล้วก็มีหูหิ้วสีดำโอเคกระเป๋าผ้าใบที่สองมาจากของ Open Ceremony เหมือนกันมันสวยนะเธอ คุณภาพมันก็ไม่ได้แย่เดินเดินอยู่ย่าน Cat Street ตรง ฮาราจูกุแล้วพอข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะข้ามถนนอยู่ฝั่งคิดดี้แลนด์อ่ะถ้าเกิดอยู่เห็นร้านคิดดี้แลนด์แล้วอยู่เดินเข้าไปในซอยข้างหลังคิดดี้แลนด์ชื่อถนน Cat Street มันเหมาะกับทาสแมวอย่างฉันแต่มันไม่มีของแมวขายนะมันมีแต่ของคน ที่ชวนให้เสียตังค์ไปได้กระเป๋ามันเป็นกระเป๋าเป็นแบบคลัชอะซึ่งมันทำมาจากกระดาษรีไซเคิลได้อันนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะถ้าจำไม่ผิด แปดพัน เยน ก็นั่นแหละก็เงินหายไปแถวๆนั้นแหละไม่รู้กี่บาท คำนวณไม่เป็นก็รู้ว่าโอเคถ้ารูดผ่านก็โอเค แล้วมันก็จะเป็นกลางๆออกมาเป็นแบบนี้ให้อารมณ์เหมือนถือหนังสือพิมพ์อะ ถือกระดาษอยู่เธอมันสวยมากเลยนะแล้วเราก็จะเก็บมันเข้าไปในถุงผ้าเหมือนเดิมจนกว่ามันจะได้เลิกที่จะใช้มันซึ่งไม่น่าจะเป็นเร็วๆนี้เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยโอเคนะจบไปถ้าไม่ซื้อของไร้สาระมันก็คงไม่ใช่ชั้นสีนะดูสิ มันคือลำโพงที่มันเป็น snow globe ที่มันเป็น Stormtrooper จาก Star Wars แล้วมันก็แบบเวลาเล่นเพลงมันก็จะเป็นแบบเอาเหมือนหิมะที่อยู่ข้างในของเล่นอีกคือเคยเห็นใช่ไหมไอ้พวกกล่องที่เป็นแบบแกะแล้วให้ลุ้นว่าข้างในเป็นอะไรของ Star Wars มันมีประมาณหกแบบแล้วฉันต้องลุ้นแล้วเอามาหนึ่งกล่องแล้วลุ้นมากว่ามันจะได้ตัวนี้หรือเปล่าเออฉันได้มันมาคือพอจ่ายตังค์ปุ๊บแกะแกะเดี๋ยวนี้แกะกล่องออกมากรี๊ดอยู่หน้าเคาน์เตอร์ฉันได้ Stormtrooper มาคือเป็นอย่างอะไรที่อยากได้แล้วก็น่าลุ้นมากว่าจะได้มันมาหรือเปล่าโอเคมาถึงสายสวยๆงามๆอย่างที่บอกกันก็คือเพร์ลไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางเยอะขนาดนั้นและที่กองอยู่ข้างหน้าแกมันเรียกว่าอะไรไม่ทราบมันไม่ใช่เครื่องสำอางจริงๆอยู่ซื้อสิ่งที่หนึ่ง restock สองอยากลองสามถูกหลอกสี่งงๆได้มาแบบหึ เนาะ เอาซื้อมาแล้วเหรอโอเค โอเค เริ่มต้นกันไปไวๆ สเปรย์ฉีดผมของ วี โอ ห้า Super Keep Hair Spray ได้รางวัล Cosme อันนี้ restock อันนี้มีอยู่แล้ว ซื้อใหม่ ซื้อเพิ่ม ซื้อเติม Super Hot Mousse ของ Uno เป็นมูสใส่ผม Perfect Whip ตัวใหม่ที่เขาเพิ่งทำออกมา ต่อด้วย Hair Manicure รอบนี้ได้ไปซื้อมาอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เมื่อก่อนเคยใช้มานานมากรู้สึกหลังๆ เริ่มอยากใส่สีเข้าไปในผม ตอนนี้กำลังเล่นสีเล่นอยู่ เป็น hair manicure เป็นเหมือนอารมณ์แว็กใส่สีผม รอบนี้ซื้อมาสองสี สีฟ้ากับสีม่วง สีม่วง เมื่อวานใช้ไปแล้วทำสีผมให้เพื่อน เพื่อนมาให้โทนสีผมให้ เป็นจะเป็นซาลอนแล้วเนี่ย เปิดร้านทำผมในบ้านเนี่ย เอ่อ ซื้อที่ดงคิโฮเต้ก็มีขาย มาซึโมโต้ไม่แน่ใจ แต่ว่าดองกี้มีพันหกร้อยเยน เป็นของที่ซื้อมาโดยที่ยังไม่เคยลองเลย โดยการถูกหลอกนั่นเอง เฮ้ ทาดา Leg Massage Roller with Hot Gel Packaging แกะไปแล้วมันเกะกะมาก เหมือนแบบมันสำหรับคนที่เหมือนนั่งนานๆ นั่งเครื่องนานๆ หรือนั่งโต๊ะนานๆ อะไรอย่างนี้ แล้วก็มันจะไปช่วยระบบหมุนเวียนเลือดในขาเราดีขึ้นอะไรอย่างนี้ โอเค ดีเลย ฉันเพิ่งนั่งเครื่องบินหกชั่วโมงนวดดีกว่า กริ๊งกริ๊งแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน hot ขนาดนั้น อันนี้บอกว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ที่เธอ เธอช่วยดูรางวัลที่มันได้สิ ตึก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  ถ้าเธอจะได้รางวัลเยอะขนาดนี้ฉันจะซื้อเธอมาลองก็ได้นะ ในรูปอ่านไม่ออก ในรูปเหมือนประมาณว่ารอยริ้วรอยถุงใต้ตา ฝ้ากระ มุมแก้ม สิว ทุกอย่างจะหายไป เธอยังไม่ได้แกะเลยด้วยซ้ำ รู้สึกว่าต้องมาให้พวกเธอเห็นก่อน ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย เยน อันนี้ลองซื้อสี Salmon Beige มาดู ถ้ามันดีเธอก็จะได้เห็นมันอีก ถ้ามันไม่ดีจบอยู่แค่ตรงนี้นะคะ อันต่อมาเป็นเขาบอกว่า the very best number one in America and Japan มีธงชาติอเมริกากับญี่ปุ่น ยี่ห้อ iMania ซึ่งไม่เคยลองเหมือนกัน แล้ว packaging มันดูดีอะก็เลยลองซื้ออันนึงที่เป็นมาสคาร่าแล้วก็อันนึงเป็น liquid liner สีดำ แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนแบบเป็น number one โอเค I จะลองซื้อดูก็ได้ ก็ซื้อตามร้านขายยา ร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปนั่นแหละ ก็มีวางขายอยู่ อีกครั้งยังไม่ได้แกะยังไม่ได้ลอง ว่าไงแล้วเดี๋ยวมารู้กัน ของเล่นของไร้สาระ พนักงานบอกว่าจากการพยายาม communicating กันด้วยภาษามือ อันนี้ของชิเซโดเพิ่งแกะเลย ราคา ห้าร้อย เยน นางบอกว่า เนี่ยโลชั่นกุริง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 อ้าวโอเค เรารู้เรื่องเราคุยภาษาเดียวกัน เราคุยภาษาปุริงปุริงเหมือนกันโอเคขนตาปลอมสายตุนขนตาปลอมที่ใส่อยู่เรื่อยๆ ที่ทุกคนถามถึงจะเป็นของ Michelle Blooming เบอร์ สิบสอง Sweet Brown คู่คู่ที่เหมือนแบบใส่คู่เดียวก็แบบสวยๆเบาๆ ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ปังขนาดนั้น มันถ่ายรูปแล้วสวยดีอะมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบบังอายแชโดว์หรืออะไรทุกอย่าง everything jingle bell มากขนาดนั้น อีกขนตาหนึ่งที่ชอบใช้คือริพิเบอร์ที่จะใช้ประจำมีอยู่เบอร์เดียว แต่อันนี้คือสองสี อันนี้คือสีน้ำตาล อันนี้คือสีดำ เบอร์ อาร์ พี เอ็น ศูนย์สอง ซึ่งพอติดออกมาแล้วเธอมันสวยมากจริงๆนะ คือเพอเป็นคนที่ชอบติดขนตาปลอมไม่ได้ให้มันดูแบบหนักเกินไปหรือแบบเป็นแผงมากขนาดนั้น แล้วก็ขอบของขนตาปลอมเนี่ยจะชอบให้มันเป็นเอ็นหรืออะไรที่มันบางๆมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดหนามากติดแล้วมันหนักตาเจ็บตามาก กาวติดขนตาปลอมของ D up หรือ D U P ตามที่คนไทยเรียกกัน แต่ว่ามันคือ D จุด up จริงๆแล้วตัวนี้คือกาวติดขนตาปลอมเบอร์ ห้าห้าสอง Clear Type ซึ่งได้รางวัล Cosme แต่ว่าอันนี้เป็น packaging รุ่น Kitty วันนั้นลอง เฮ้ย มันติดดี เฮ้ย ราคาถัวเฉลี่ยแล้วประมาณ สามร้อยยี่สิบ กว่าบาท สามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้บวกบวกบวกลบไม่เกินเท่านี้แล้วแต่ค่าเงิน หยูกและยาทริปนี้ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าของที่ซื้อมาจากรอบที่แล้วมันยังไม่หมด อันนี้อยากซื้อมาลองเหมือนกันไม่รู้ว่ามันจะได้เรื่องได้ราวหรือเปล่า เป็น Acne ยี่สิบห้า ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ สิวที่หลังฉันกลับมาอีกแล้ว ค่ะก็เลยลองซื้อตัวนี้มา ยังไม่ได้ลองใช้ แต่ว่าถ้าลองแล้วมันดีมัน work ยังไงเดี๋ยวจะเอามาบอกสาวๆกัน สเปรย์ข้างๆเขาเหมือนบอกว่ามันสามารถเหมือนคว่ำขวดอะเหมือนปกติมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเวลาขวดฉีดสเปรย์อะพอฉีดข้างหลังแล้วเราต้องคว่ำอะมันจะไม่ออก แต่อันนี้เขาบอกว่าคว่ำได้ มันคือการมโนล้วนๆเลยนะจากภาพอะภาพมันว่าอย่างนั้น เนาะ ต่ออายุระยะอีก เป็นยาทาแก้คัน คือตอนที่ไปอ่ะภูมิแพ้ขึ้นป่วยอย่างป่วย มันเป็นทริปที่ป่วยมากเบื่อ เป็นยาทาแก้คันที่มัน work มากเธอ ใครไปแนะนำให้ซื้อ ใครที่คันบ่อยผื่นขึ้นแมลงกัดต่อยอะไรก็แล้วแต่แนะนำให้ซื้อตัวนี้ แล้วมันจะเป็นแบบกล่องที่มันเหมือนมีน้ำแข็งอ่ะ มันจะมีสองรุ่น รุ่นหนึ่งไม่มีน้ำแข็ง รุ่นหนึ่งมีน้ำแข็ง เธอ รุ่นที่มีน้ำแข็งทาแล้วแบบ เย็นมาก สบายตัวตรงไหนคัน แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นตรงนี้ค่ะ ตรงหัวที่มันทาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนพลาสติกเป็นแง่งๆๆๆๆอ่ะ แล้วพอทาตรงไหนที่คันนะเธอมันเหมือนแบบมีคนมาเกาแผลให้อ่ะแบบ อืม happy หายคัน อันนี้เป็นของใหม่ที่ยังไม่เคยลอง แต่ว่าเห็นเขาบอกกันว่าดี ก็คือ อี เอ็กซ์ plus ตัวนี้เป็นเหมือนแบบวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง E อะไรก็ไม่รู้ต่อต่อจากนั้นนะซึ่งราคาตัวนี้ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกัน ราคา อันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ เม็ดอยู่ที่ประมาณ หกพัน เยน น้อยกว่านั้นรู้สึกจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เม็ดอยู่ที่ ห้าพัน กว่าเยน ซึ่งราคาต่างกันนิดเดียว พนักงานก็บอกว่าแบบ you this one better นะอ๋อโอเคอยากให้ฉันจ่ายแพงก่อนได้ ได้ฉันหลอกง่ายอยู่แล้วโอเคคนรีวิวบอกว่ามันช่วยเรื่องแบบแก้ปวดแก้นู่นแก้นี่แล้วก็มีวิตามินด้วยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบคนญี่ปุ่นนิยมขายดีช็อกโกแลตบีบี เขาบอกว่าเป็นเหมือนเป็นวิตามินที่สาวๆญี่ปุ่นนิยมกินกันบำรุงผิวบำรุงนู่นนี่นั่นของที่ญี่ปุ่นขายดีมาถึงเซรั่มของชาบอนของตุนชาบอน ไป kyoto จะไม่ได้นานกลับมาก็ไม่ใช่ปะแวะโยจิยะกันแป๊บหนึ่งที่ kyoto ก็ได้ hand cream ที่เป็นกระปุกกับเป็นหลอดมา และก็ดีเฮ้ยมันหอมนะซึ่งบางทีฉันก็ไม่เข้าใจว่าฉันจะไปแบกจากตรงนั้นทำไมในเมื่อสนามบินฮาเนดะมันก็มีขายรู้ลืมกระดาษซับหน้ามันของนางเฮแพ็คละสิบสามแพ็คกับอันนี้ที่ซื้อมาสองซองแล้วมันก็มีใช่ค่ะดิฉันยอมซื้อซองครั้งนี้เพราะว่าหลังจากครั้งที่แล้วที่ซื้อแต่อย่างนี้มา มันระเนระนาดอยู่ในกระเป๋าฉันแล้วมันน่าเกลียดมากซึ่งจะมาเจ็ดสิบแปดสิบเยนมั้งซองหนึ่งก็เลยซื้อมาสามซองเผื่อหายตามนั้น มาสหน้าที่ยังไม่ได้ใช้ ครั้งนี้ซื้อมาสองอันนี่สเปรย์น้ำแร่กับซองเติม ของที่ถูกหลอกที่ซื้อจากสนามบินเกอแรงตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยสามพันกว่าบาทใช่ไหมเก้าพัน เก้าพันเยนสามพันกว่าบาทเฮ้ยได้สองอัน ไม่แพงหรอกแล้วก็พอกลับมาแล้วก็คิดไปคิดมาเที่ยอันละพันห้าเลยเหรอ เหมือนแบบตึง ถูกหลอกปัดไปแม่งทุกที่เลยอันนึงจะเป็นสีแบบสี original ของเขาที่จะเป็นแบบว่าขาวม่วงชมพูเขียวปรับสมดุลของผิวหน้านู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นกระปุก เลกดีส แล้วก็เป็นแปรงออกมาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นสีชมพู พันห้า อันละ คือโดนโดนเหมือนโดนหลอกมันอยู่ตรงหัวมุมตรงจ่ายตังค์อะเราก็เหมือนแบบเฮ้ย เขารู้สึกว่าทริปนี้ไม่ค่อยได้ซื้อเครื่องสำอางก็เลยคิดว่าเฮ้ยซื้อก็ได้ น่าสนใจดี โต๊ะว่างแล้วค่ะ เหรอ ของไร้สาระ อันนี้คือกล่องของไร้สาระล้วนๆล้วนล้วนๆไม่มีสาระอะไรทั้งนั้นกับชีวิต กล่องอันนี้มันเป็นถุงผ้าพับแบบพับ หดเก็บได้ของสนุปปี้ซึ่งจริงๆแล้วไซส์เนี้ยสีเนี้ยมันหมดมันไม่มีขายแต่ฉันก็ยกมาทั้งถุงทั้งกล่องอันเนี้ยที่มีของขายของเขาที่เหลือข้างในแล้วฉันก็บอกว่าเออมันหมดแล้วคือเขาบอกพนักงานบอกว่าหมดฉันก็ถามเขาอีกรอบฉันก็ยกไปถามเคาน์เตอร์อีกรอบให้อีกคนหนึ่งเช็คมันหมดแล้วจริงๆหรอเขาก็บอกว่าหมดแล้ว ฉันก็บอกว่าแล้วฉันซื้ออันนี้ได้ไหมอ่ะฉันจะเอาอ่ะฉันจะเอาเขาก็แบบโอเคได้ ของโชว์ฉันก็จะเอาด้วยความไร้สาระคือสีอื่นมันไม่น่ารักอะโทแล้วดูดิมันมาเป็นเซต น่ารักจะตายอันนี้คือกล่องขนมจิ๊กซอว์ อายุเท่าไหร่วะ จิ๊กซอว์ของโตโตโร่ มันน่ารัก รู้สึกอันนี้จะซื้อใน Loft ปะหรืออ๋อคิดดี้แลนด์อันนี้ซื้อในคิดดี้แลนด์สองพันสองร้อยเยน แหม น่ารัก เคสมือถือเซลลี่ ถ้าเกิดใครดูไลฟ์จะเห็นว่าวันนั้นซื้ออันนี้ไป นี่ยังไม่ได้แกะ ยังทำใจไม่ได้มันน่ารัก เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดำกลัว แล้วก็ซื้ออีกอันหนึ่งก่อนหน้านั้น ใครดูไลฟ์ของเพร์ลบ้าง คือว่าแบบขนาดพนักงานยังแบบ โอ้ you got two ค่ะ ฉันซื้อสองอัน ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นตัวดี แล้วดูดิ ซื้อ Professor Snape มา ฉันรักแกนะ รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบ sacrifice ยิ่งใหญ่ๆอยู่ อันที่สองที่ซื้อมา อันนี้ไม่มีไม่มีตัวละครเป็น character เป็นของตัวเอง แต่ว่ารู้สึกว่ามันสวย แต่คิดคิดดูแล้วก็ซื้อ Professor Snape อันเดียวมันถือว่าเหมือนพอนะ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบ คืออยากได้มาตั้งแต่เด็กๆ แล้วว่าตั้งแต่แบบดูดูแฮร์รี่มา next ของไร้สาระ เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่น เอาไว้ตั้งโชว์ซื้อตอนที่ไป kyoto แล้วเดี๋ยวจะเอาซูมิโกะตุ๊กตาที่เก็บเก็บสะสมเนี่ยใส่เข้าไปในบ้านเห็ดกับท่อนไม้ มันน่ารักออกแล้วจากที่รองแก้ว ซื้อมาจากโมมาดีไซน์โอโมเตะซันโตตรงฮาราจูกุเป็นช็อปใหญ่สวย แล้วก็อีกอย่างนึงเจอแล้วชอบมากเลย มันคือกล้องฟิล์มที่แบบมีปอกกระดาษปอกกระดาษมันแค่เพิ่มมูลค่าราคาของ packaging แค่นั้นแหละ ของ Fuji Color เป็นกล้องฟิล์ม เดี๋ยวถ่ายหมดแล้วจะไปล้าง ไม่รู้เหมือนกันถ่ายออกมาเป็นยังไง ใช้ไม่ค่อยเป็น บอกแล้วนี่มันคือกล่องที่ไม่มีสาระ เข้าใจไหม ถ้าสาระมันจะไม่ได้อยู่ในกล่องนี้ ถุงผ้า sirotan ผ้ากันเปื้อน sirotan ใครยังไม่ได้ดูฝรั่งเข้าครัวบ้าง เขาจะมีผ้ากันเปื้อนแล้วนะ แต่จริงๆผ้ากันเปื้อนในนี้มันของเด็ก แต่เขาใส่ได้ มันคือไซส์เด็ก พนักงานก็บอกนะมันคือของเด็ก I know ใส่ได้อะตัวเตี้ยก็ของผู้ใหญ่มันโคตรยาวเลยอะ ของไม่มีสาระจบไปค่ะ แวะกันที่รองเท้าแป๊บหนึ่งทริปนี้ได้รองเท้ามาใหม่ทั้งหมด สาม คู่ มี Adidas Nike แล้วก็ Reebok Adidas สีดำ ไม่อยากเอาวางไว้บนโต๊ะ นี่ รุ่นไม่รู้ ซื้อเพราะชอบ Nike คู่นี้ ถ้าเกิดใครตามใน ไอ จี ก็จะเห็น เอ้ย ไม่ใช่ Adidas ถ้าพูดว่าเป็น Nike มันให้ feeling เหมือน Nike ไง เหมือน Nike อีกคู่หนึ่งที่เรามีสีขาว ที่เรายังไม่เคยได้ใส่มัน มันสวยดีนะ เป็น slip-on Reebok เป็นออกสีเขียวๆ มิ้นท์ๆหน่อย ก็สวยดี ก็ยังไม่ได้ใส่อีกแหละ คือเพิ่งได้มาเธอ ฉันเพิ่งกลับมา แล้วก็ได้ต่อลดราคาด้วยเหลือ เจ็ดพัน เยนนี่ บอกแล้วสาระไม่มี ทริปนี้คือของที่ไม่มีสาระ สาระซื้อไปแล้วไง ครั้งที่แล้ว อยากได้สาระอยากได้อยู่ระยะไปดูวิดีโออันที่แล้ว อันนี้ไม่มีไร้สาระทั้งนั้น ไป Universal Studio เออ majority ของมันคือมาจาก Universal นะ มาม่าค่ะ มาม่าค่ะ ช็อกโกแลตกบ ช็อกโกแลตกบจากแฮร์รี่ ตื่นเต้นมาก และ สิ่งที่ต้องการ opinion ของทุกคนจริงๆ เธอ เราช่วยบอกฉันหน่อยสิว่าฉันจะแกล้งใครดี ฝรั่งเข้าครัวจะเอา jelly bean ที่บอกว่า every flavor beans เขาซื้อมาหลายกล่องถามว่ามันแพงไหมมันแพงค่ะ ราคาค่อนข้างแพง แต่ว่าเพื่อความสุขในการแกล้งคนอื่น ไม่รู้ว่าเวรกรรมจะเข้าตัวหรือเปล่านะ มันบอกว่าเป็น every flavor jelly beans ซึ่งได้ยินกิตติศัพท์มาสักพักหนึ่งโอ้แล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วฉันจะรู้ไหมอะแล้วดูนี่มันเอาภาษาญี่ปุ่นมาให้ฉันอะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไป Google หาเอามีรสขี้มูกรสอ้วกรสหญ้า จะอ้วก เดี๋ยวฝรั่งเข้าครัวจะไปหา คนมาเล่นกับเรา ว่าใครอยากจะมา testing challenge jelly bean กับเราบ้าง มีใครแนะนำไหมอยากให้เอาใครมาไหมแขกรับเชิญพิเศษมา testing every flavor beans ของแฮร์รี่แก้วการ์ตูนเรื่อง Spirited Away คนที่วาดคนเดียวกับโตโตโร่อะแต่ว่าเขาชอบ Spirited Away ก็เลยไปได้แก้วมา เป็นแก้วชาเขียว สวย แล้วมัน made in Japan มาม่า Minions เขายังไม่ได้กินเลยอ่ะเธอโอ้เดจี โอ้ดูมันจี น่ารักมาก Cookie Monster Sesame Street อ้ามันน่ารักมากคือยังไม่เห็น Universal Studio Japan Sesame Street เนี่ย เอลโม อันนี้ซื้อที่ สุวรรณภูมิ King Power บ้านเรา Skittles เป็นรุ่นเปรี้ยวชอบกินอะไรเปรี้ยวๆให้มันตื่นนะ ยิ่งเวลาขับรถมันแบบมันต้องมี สามร้อยสามสิบบาท Potato Farm ที่รู้สึกว่าคนไทยทุกคนไปต้องไปซื้อ ไปถึงตุ๊กตา บ้าโตโตโร่ น่ารักออกเธอดูสิ sirotan ใส่กุนกบ มันไม่ได้มารวมอยู่ในคอลเลกชันของแม่แล้ว Welcome welcome sirotan ตัวดี เธอดูความนิ่มของมันสิ โอ้ยนอนทุกคืนก่อนนอนทุกคืนเลยจ้ามันนิ่มมาก แล้วก็คุณเห็ดมาริโอ เธอฉันหนีบได้มา ครั้งนี้หนีบได้ตัวเดียว รู้สึกแม่งทำให้มันยากขึ้นเรื่อยๆ เบื่อ เซ็งมาก Oops I'm sorry ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ พอแล้วเนาะ เธอแค่นี้ฉันก็หมดตัว หมดสิ้นบรรดาตัวแล้ว พอสำหรับวันนี้เขาไปก่อนแล้วเนี่ยใครยังไม่ได้ไปดู Hello Japan สองพันสิบหก พาเที่ยวญี่ปุ่นของเพร์ลก็คลิกไปดูได้สำหรับวันนี้ไปก่อนละ บาย สวัสดีค่ะ